สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนาย แบบ random นะคะ ของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะว่าพลังงานไพ่ จะสื่อสารอะไรกับคุณหรือว่าต้องการบอกอะไรกับคุณนะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นว่าจะตรงกับคุณหรือไม่อย่างไรจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ในชีวิตของคุณช่วงนี้นะคะ พลังงานของไพ่นะคะบ่งบอกว่าในช่วงนี้ในหลายคนอยู่ในสภาวะจำยอมนะคะเหมือนกับว่ามีความทุกข์นะคะเหมือนกับว่าทนทุกข์อยู่นะบางคนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะมีปัญหาเข้ามากินไม่ได้นอนไม่หลับ นั่งกุมขมับเลยนะคะในช่วงนี้นะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาถาโถมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ ทางด้านการงานก็อาจจะ ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะหรือว่า บางคน เหมือนกับว่าถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือเจ้านายอาจจะบีบบังคับเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะคอยจับตามองคุณอยู่ก็ได้คุณก็อาจจะรู้สึก อึดอัดใจนะคะ เหมือนกับว่าจ้องจับผิดคุณนะคะหรือการเงินอาจจะมีภาระหนี้สินมากมายนะคะในช่วงนี้มีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะที่รออยู่หรือคุณอาจจะถูกหลอกถูกโกงเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะไม่ได้คืนนะคะ ก็เลยทำให้คุณทุกข์ใจหรือเกี่ยวกับความรักอาจจะมีปัญหามากมายมาในช่วงนี้ถ้าไม่คุณก็คนรักนะคะเหมือนกับว่ามีปัญหาเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้า หรือมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ก็เลยทำให้คุณทุกอกทุกใจช่วงนี้มีปัญหาเข้ามานะคะคุณพยายามแก้ไข คุณพยายามสู้ด้วยใจที่เข้มแข็งนะคะ คนที่มีอิทธิพลบทบาทกับคุณถ้าเป็นคนรักนะคะก็ลักษณะคนธาตุดินนะคะธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ คุณพยายามที่จะพูดคุยตกลงเจรจานะคะว่าเกิดอะไรขึ้น หรือปัญหาต่างๆในช่วงนี้ กลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงนะคะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะพยายามทำใจแต่ก็ยังทำใจไม่ได้ปล่อยวางก็ปล่อยไม่ได้นะคะพูดง่ายแต่ทำใจยากนะคะ แต่มองว่าทางออกของคุณมีนะถ้าคุณรู้จักปรึกษาคนที่เขารักคุณนะคะมองว่ามีคนเห็นอกเห็นใจหรือว่าอาจจะรับรู้ได้เกี่ยวกับปัญหาของคุณนะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่นะคะหรือว่า เพื่อนที่เขามีความจริงใจกับคุณนะคะมีความหวังดีหรืออาจจะมีคนแอบรักแอบมองแอบหมายปองคุณอยู่ก็ได้นะสำหรับบางคนนะคะที่คุยกันอยู่ที่ยังไม่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะคุณมีโอกาสเปิดอกเปิดใจนะในบางครั้งคุณ ไม่ได้มองสิ่งใหม่ๆที่รอคุณอยู่นะคะ มีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะแต่คุณไม่เลือกที่จะมองนะคะโดยเฉพาะความรักนะคะยังมีคนที่ดีที่พร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสที่ดีกับคุณนะคะเขาคนนั้นก็จะเป็นคนลักษณะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ หรือคนธาตุดินมังกรพฤษภกันที่มีอิทธิพลบทบาทกับคุณในช่วงนี้นะคะ แต่คุณเลือกที่จะรักคนของคุณที่เขาอาจจะไปมีคนอื่นหรือว่ามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะก็เลยทำให้กลายเป็นปัญหา เพราะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะวาดฝันให้คุณว่าเขาต้องการแต่งงานกับคุณอยู่กับคุณหรือว่ารักคุณนะคะ คุณก็เหมือนกับว่ามีความหวังนะคะสร้างวิมานในอากาศแต่สุดท้ายแล้ว ไพ่สรุปนะคะก็คือ5ถ้วยนะคะ กลายเป็นว่ามีความผิดหวังนะคะ ลักษณะยังไม่สมหวังนะเกี่ยวกับความรักนะคะส่วนเรื่องงานเรื่องเงินนะคะบอกได้เลยว่า ถ้ามีเงินก็ขอให้คุณพยายามเก็บพยายามทำนะคะ ไม่ต้องช่วยเหลือเผื่อแผ่ใครทั้งนั้นเพราะว่าช่วงนี้ขอให้คุณเห็นแก่ตัวให้มากๆนะคะเพราะว่าคุณนะมักจะถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะแล้วก็เรื่องงานคุณเป็นคนที่ขี้สงสารขี้เกรงใจนะคะไม่กล้าพูดไม่กล้าปฏิเสธนะคะเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้าของคุณก็เลยเหมือนกับว่าเห็นคุณง่ายๆยังไงก็ได้นะคะเขาก็เลยกลายเป็นว่าเอาเปรียบคุณทุกด้านนะคะ ดังนั้นขอให้คุณ มีสติอดทนอดกลั้นแล้วก็พยายามที่จะ ฝ่าฟันปัญหาไปให้ได้นะคะอะไรที่ยอมได้ก็ขอให้ยอมแต่ถ้าอะไรที่ คุณคิดว่าไม่ถูกต้องคุณก็ต้องสู้นะคะต้องพูดต้องทำนะคะถ้าไม่นั้นคุณก็จะตกเป็นเบี้ยล่างของเขานะ เพราะว่าไพ่บ่งบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีความฉลาดพอตัวนะคะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน ใครๆก็อ้าแขนรับนะคะ หรือบางคนต้องการเปลี่ยนงานใหม่หรือว่าสมัครงานเอาไว้มองว่ามีโอกาสได้นะคะถ้าคุณตั้งใจที่จะทำนะคะ ขอให้คุณกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจไม่ว่าจะเรื่องอะไรคุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ ไพ่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งกล้าสู้คุณก็ จะได้รู้ว่าชีวิตของคุณนั้นมีคุณค่าเพราะตัวเองนะคะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ มองว่ายังเป็นปัญหาต่อไปนะคะ แต่ยังไงขอให้คุณกลับมารักตัวเองเพราะว่าคุณยังมีคุณค่าอยู่เสมอ และยังมีคนรอคอยคุณอยู่เสมอนะคะยังมีคนที่เขา พร้อมที่จะรักคุณช่วยเหลือคุณหรือว่าหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ขอให้คุณกลับมารักตัวเองแล้วก็มองสิ่งดีๆมองโอกาสดีๆในวันข้างหน้านะคะ อันนี้สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ คนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรเกี่ยวกับความรักนะ เพราะว่าพลังงานในไพ่พื้นฐานนั้นก็คือเป็นเรื่องราวของคนโดยทั่วไปนะคะ อาจจะเป็นคนคุยหรือว่าคนมีคู่มีครอบครัวสำหรับคนรักนะคะ ส่วนคนโสด จะเป็นอย่างไรนะคะ ได้ไพ่ ฤาษีนะคะ ชาริออตนะคะ สี่ดาบ มองว่าคนโสดจะเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินะคะ ที่จะเข้ามานะคะ จะเป็นลักษณะเป็นผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตา ลักษณะเป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนเจ้าระเบียบนะคะ มีวินัย แล้วก็สามารถดูแลคุณได้ เป็นผู้นำชีวิตที่ดี เป็นหมอทหารตำรวจก็ได้นะคะ เป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ที่จะมาหลงรักคุณสำหรับคนโสดนะคะ อันนี้เราก็มาดูไพ่สรุปซิว่าสถานการณ์ในภาพไพ่หรือว่าพลังงานจะมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรนะคะ ขอให้ไพ่บอกพลังงานที่ดีกับคุณนะคะ ว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่ดีบ้างไหมนะคะ 6ไม้เท้านะคะ ไฮโลแฟนต์นะคะ 6ไม้เท้า ไฮโลแฟนต์ แล้วก็ 8 เหรียญนะคะ แน่นอน ชีวิตของคุณนะคะ พลังงานสื่อสารบ่งบอกว่าชีวิตของคุณมีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง แล้วก็รุ่งโรจน์แน่นอนนะคะ และก็มีโอกาสสดใสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักนะคะ มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู หรือว่าคุณจะเจออนาคตที่ดีกว่านี้นะคะ บอกได้เลยว่าพลังงานมีแต่ดีๆ สิ่งดีๆ ขอให้คุณยอมรับกับสิ่งที่ดีๆ และคุณก็จะมีวันที่ดีอยู่เสมอนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ที่การกระทำและการตัดสินใจของคุณนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ